คลิปนี้ผมอยู่กับเคสคอมพิวเตอร์อีกหนึ่งรุ่นครับ ที่บอกได้เลยว่าน่าสนใจทีเดียวราคาไม่แพงครับ กับ AXEL MAZE ครับ สำหรับเคสตัวนี้นะครับจากแบรนด์คนไทยครับ AXEL MAZE นะครับซึ่งแบรนด์ AXEL เนี่ยผลิตและจำหน่ายโดย Bigger Box นั่นเองครับ ก็สำหรับราคาเคสตัวนี้ครับในรุ่นของ Maze อยู่ที่ 1,450 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเคสตัวนี้นะครับมีออปชันมีฟังก์ชันอะไรยังไงบ้างนะครับในการใช้งานแล้วก็องค์ประกอบต่างๆที่สามารถติดตั้งฮาร์ดแวร์ลงไปได้เนี่ยสามารถรองรับอุปกรณ์ได้มากแค่ไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เรามาดูรอบๆเคสตัวนี้กันเลยนะครับกับ AXEL MAZE ตัวนี้นะครับ ก็เป็น Tempered Glass อย่างที่บอกไปนะครับ เป็นฝาแบบเต็มบานเลยนะฮะ ข้อดีของ Tempered Glass แบบนี้ก็คือ 1 ช่วยกรองแสงด้วยนะครับ แล้วก็โชว์ฮาร์ดแวร์ภายในด้วย ก็ ถือว่าสวยงามนะ เต็มบานแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่คือ Tempered Glass ถือว่าหนานะเนี่ยผมจับอะค่อนข้างมีน้ำหนักเลยไม่ใช่ Tempered Glass แบบบางๆนะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของ ไฟกันก่อนดีกว่านะครับ ตัวนี้ถือว่าโดดเด่นเลยทีเดียวนะครับ พัดลมเขาแถมมาให้แล้ว 3 ตัวด้วยกันเป็นพัดลม ARGB ด้วยนะครับ หมายความว่ามันสามารถ control ผ่านเมนบอร์ดได้ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะ พัดลมเนี่ยจะมีด้านหน้าเราให้ดูนี้ ด้านหน้าตรงนี้ 2 ตัว แล้วก็ด้านหลังเคสอีก 1 ตัวนะครับ นี่ ด้านหลังเคส ซึ่งทั้งหมดขนาด 120 มิลลิเมตรนะฮะ ส่วนด้านหน้าตรงนี้ เห็นไหมครับ มันคือกระจกครับ แล้วก็จะมีเส้นไฟวิ่ง ทุกอย่างถูกเชื่อมต่อ control พร้อมกันทั้งหมดเลยนะครับ และตอนนี้ ผมยังไม่ได้เชื่อมต่อเมนบอร์ด sync มันสามารถปรับได้ที่ปุ่มบน front panel นะครับ นี่ ปรับลูกเล่นต่างๆได้ ก็ถือว่า สวยงามเลยนะ และถ้าเกิดใคร รำคาญแสงสีในเวลากลางคืน มันรบกวนมันแยงตานะครับ สามารถปิดได้ด้วยการกดค้างครับ นี่ แค่นี้ก็ปิดไฟทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็ต้องการใช้ก็เปิดขึ้นมาใหม่ ซึ่งในวิธีการต่อกับไฟ ARGB นะครับ คือมันจะมีสายที่เป็นสายสำหรับเชื่อมต่อไฟ ARGB เมื่อคุณเชื่อมต่อลงบนเมนบอร์ดนะครับ มันจะไม่สามารถ control ที่ตรงปุ่มด้านบนได้ ซึ่งหมายความว่าคุณต้อง เลือกการใช้งานเอา ถ้าสมมุติว่าต้องการ control ผ่านบนเมนบอร์ด sync เลยเนี่ย ด้วยซอฟต์แวร์คุณก็เสียบสาย ARGB ลงไปที่บอร์ด ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่ได้เสียบ มันก็จะอยู่ที่เนี่ยผมก็ห้อยมันเอาไว้นะครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานแต่ละคนนะครับ ถ้าเกิดคุณเสียบสาย ARGB ลงบนบอร์ดนะครับ เวลาเรากดตรงนี้มันก็จะไม่ไปไหนเลยนะครับ แสงมันจะไม่ได้เปลี่ยนแบบนี้นะครับ มันจะอ้างอิงจากตัวซอฟต์แวร์ของบอร์ดนั่นเองนะครับ ก็อันนี้เป็นเรื่องของแสงสีไฟนะครับ เราให้ดูด้านหน้าเต็มๆแล้วกัน นี่ อ่ะชัดๆกับด้านหน้าอย่างนี้ เป็นไงครับ สวยนะ ก็จะมีตะแกรง ช่องระบายอากาศตรงนี้นะครับ พัดลมก็ดูดลมเข้าเป็นลมเย็นนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีโลโก้ axel นะครับ เป็นแบรนด์จากคนไทยที่เราบอกไปนะครับ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น กระจกแบบนี้นะฮะ ดีไซน์เก๋นะอันนี้สวยเลยแหละ เรามาดูฮาร์ดแวร์ภายในดีกว่า อ่ะเราบิดให้ดูครับ เรามาคุยเรื่องอุปกรณ์ภายในกัน ว่าสามารถรองรับอะไรยังไงได้บ้างนะครับ เริ่มจากเมนบอร์ดครับ เมนบอร์ดก็รองรับไซส์มาตรฐาน ATX ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็ติดตั้งบอร์ดขนาด ATX ปกติเลย ซึ่งมันจะชิดขอบด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ บอร์ด ATX ขอบบน cover เลย แล้วก็มีพื้นที่เหลืออยู่นะครับที่ตรงนี้ มี cover power supply ให้เรียบร้อยไม่สามารถรื้อถอดได้นะ มันก็จะถูกยิง rivet ติดไว้แบบนี้แหละ แล้วก็มีช่องโชว์ สำหรับใครที่อาจจะ power supply รุ่นใหม่มีไฟ RGB นะ มันก็จะแสดงโชว์แสงสีตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เรื่องของ CPU cooler อันนี้ถือว่าดีเลยรองรับขนาดสูงสุดคือ 165มิลลิเมตรซึ่ง 165มิลลิเมตรเนี่ยก็เป็น CPU cooler ระดับมาตรฐาน รุ่นใหญ่ๆ ก็สูงประมาณนี้นะครับ 160ถึง165 แต่ตัวนี้ที่เราติดตั้งลงไปเนี่ย 155มิลลิเมตรเราให้ดู อ่ะ ระนาบนี้น่าจะพอเห็นกันบ้าง เห็นไหม ยังมีพื้นที่เหลือนะครับ ถ้าเล็งไปถึงขอบตรงนี้ ถ้าเอาคร่าวๆ มันก็ยังพอมีพื้นที่เหลือก็เหลือประมาณ 10 มิลน่ะ พอดิบพอดี ถ้าเอาแบบชัวร์ๆก็คือ 160ถึง165 นะครับ ตามสเปคเลย ถือว่า พอดีเป๊ะ อย่างตัวนี้ 155 สวยงามเลยนะ ส่วนของการ์ดจอสามารถติดตั้งการ์ดจอไซส์ยาวสุดนะครับ ก็คือ 320มิลลิเมตรแต่ถ้าคุณติดตั้งไซส์ใหญ่ขนาดนั้นเนี่ย อาจจะต้องถอดพัดลมออกนะครับ เพราะว่า ตามสเปคคือ 320 โดยไม่ติดพัดลมด้านหน้านะครับ ส่วนการ์ดจอตัวนี้หลายคนสงสัยว่าอ้าวแล้วการ์ดตัวนี้เนี่ยไซส์เท่าไหร่ 270มิลลิเมตรโดยประมาณครับ เป็น RX 6800 XT เป็น Ref Card นะครับ ตัวนี้ ก็กำลังดีกำลังสวยเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของการติดตั้งชุดน้ำปิดสามารถติดตั้งได้ด้วยนะครับ ชุดน้ำปิดสามารถติดตั้งใหญ่สุดคือ 240มิลลิเมตรได้ 2 ส่วนคือด้านหน้าและด้านบน เพราะว่าสังเกตดีๆครับ ด้านบน มันจะมีช่องเหลือพอสมควรเลยนี่ ก็สามารถติดตั้งได้นะครับ ส่วนของพัดลมเนี่ยสามารถติดตั้งได้นะ 3 ตัวเลย 120 มิล หมายความว่าคุณสามารถติดเพิ่มได้อีก 1 ตัวที่ด้านหน้านะครับ ด้านบนก็ 120 มิลได้เช่นกัน แต่ด้านบนจะมี ออปชันเสริมนิดนึงว่าถ้าคุณจะติด 140 มิลก็สามารถติดตั้งได้เหมือนกันนะครับ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะ 120 หรือ 140 ได้เลยนะครับ ส่วนด้านหลังได้ตัวเดียวอยู่แล้ว 120 มิลลิเมตร ก็ประมาณนี้นะในส่วนของเรื่องของการ ติดตั้งองค์ประกอบต่างๆของฮาร์ดแวร์นะครับ แล้วก็เรื่องของ storage เนี่ยสามารถติดตั้ง 3.5 ได้ 2 ตัว 2.5 ได้ 2 ตัวนั่นเองนะครับ ก็อยู่ที่ด้านหลัง แล้วก็มีกรองฝุ่นเหมือนเดิมครับ ประมาณนี้ครับ ล้างทำความสะอาดง่าย มาดูที่ front panel นะครับ ก็จะอยู่ด้านบนเคสตรงนี้เลยนะครับ ก็ไล่มาจากทางนี้นะ ก็จะเป็น ปุ่ม power นะครับ แล้วก็ไฟแสดงสถานะการใช้งาน ปุ่ม reset ปุ่ม LED นะครับ สามารถกดปรับเปลี่ยนสีไฟได้ที่เคส ถ้าเกิดเราไม่ได้เชื่อมต่อไฟ ARGB ลงบนบอร์ดนะครับ แล้วก็จะมี USB 3.0 1 พอร์ตที่เป็นสีน้ำเงินนะครับ แล้วก็ USB 1.0 ครับจำนวน 2 พอร์ตด้วยกัน และมีไมค์และหูฟังที่เป็น Audio Jack 3.5 ครับ มาดูที่ด้านหลังกัน ด้านหลังเนี่ยฝาจะเป็นฝาแบบทึบ แบบเรียบไม่มีการตีโป่งนะครับ แต่ค่อนข้างแน่น นี่ แล้วก็จะมีสลักยึดอย่างนี้ แค่นี้เองครับ ก็เป็นแบบเรียบๆครับ ก็มันจะเขาเรียกว่ามันมีช่องนิดนึงนะ มันไม่ใช่แบบว่าเรียบแบนไปเลยนะ เห็นป่ะ มันจะมีช่องตรงนี้นิดนึง สำหรับเก็บลอดสาย ดูไกลๆเนี่ย มันก็ยกสูงขึ้นมาหน่อย ช่วยให้สามารถพอเก็บสายได้นะครับ ไม่ได้แบบว่าเรียบสนิทขนาดนั้น ตัวนี้ก็จะมีช่อง เก็บและจะมีตีร่องลงไปตรงนี้นะครับ เป็นรางในการเก็บสายนะครับ ช่วงตรงนี้ ก็สามารถเลาะเก็บสายมาจากด้านบนอะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็มารวบไว้อย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าพื้นที่สบายๆและเหมือนเดิมครับ ช่องตรงนี้ค่อนข้างกว้างและใหญ่ทำให้สามารถติดตั้งเปลี่ยน CPU cooler ได้ง่ายโดยไม่ต้องถอดบอร์ดนะครับ อันนี้สำคัญเลยสำหรับรุ่นนี้เนื่องจากว่ามันมีไฟ ARGB สายมันอาจจะค่อนข้างเยอะนิดนึง เพราะว่ามันจะมีสาย ARGB เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับทำการเชื่อมต่อร่วมกันนั่นเองนะครับ แต่ไม่ได้ซับซ้อนครับ ปกติแล้วเนี่ยทางผู้ผลิตเขาก็จะเชื่อมต่อมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันเนี้ยผมไม่ได้มีการมัดรวบสายอะไรนะ ผมเอามารวมๆแล้วก็ยัดลงไปเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของการติดตั้งฮาร์ดดิสก์แต่ถ้าเกิดคุณไม่ได้มีฮาร์ดดิสก์อะไรเยอะเนี่ยก็ใช้ในการเก็บรวบสายตรงนี้ก็ได้ ด้านหลังก็มีประมาณนี้ครับ ถือว่าพื้นที่การจัดเก็บสาย มีให้พอสมควรเลย จบไปแล้วกับเคสคอมพิวเตอร์ AXEL MAZE ครับ ซึ่งเคสตัวนี้เอาจุดเด่นหลักๆเลยนะครับ 1 คือมีพัดลมแถมมาให้แล้ว 3 ตัวนะครับ ซึ่งมีไฟ ARGB ด้วย 2 รองรับหม้อน้ำ2 ตอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านบนครับ 3 สามารถติดตั้งการ์ดจอขนาด 320 มิลลิเมตรได้ถือว่าใหญ่แล้วนะ 320 เป็นขนาดที่มาตรฐานนะครับ และ 4 นะครับ เรื่องของด้านหน้าเคส บอกได้เลยว่าดีไซน์เก๋ไก๋ทีเดียว มีกระจกด้านหน้า พร้อมกับถ้าเกิดดูดีๆเนี่ย มันเหมือนจะ สะท้อนเป็นมิติอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็มีเส้นไฟวิ่ง ปรับเปลี่ยนไฟ ARGB ได้นะครับ รองรับเมนบอร์ด sync ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเคส 1 รุ่นที่ราคาไม่แพงมาก รองรับอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ได้ค่อนข้างครอบคลุมนะครับ ไปจนถึงชุดน้ำปิดเลยทีเดียว ใครที่สนใจเราจะแปะลิงก์รายละเอียดสินค้า เอาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ สามารถไปกดสั่งซื้อกันได้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกับ CompleteTV ด้วยครับ